สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเจาะลึกหน่อยนะครับ เกี่ยวกับช่วงสำคัญสำคัญของบริษัทจำกัดในบ้านเรา โดยเฉพาะเรื่องการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างหรือว่าการปิดตัวลงนะครับ เรามีข้อมูลมาจากคำบรรยายทางกฎหมายนะครับ ก็จะมาดูกันว่าบริษัทมีทางเลือกมีเส้นทางไปยังไงได้บ้าง
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ เรื่องนี้สำคัญนะคะ ไม่ใช่แค่สำหรับนักกฎหมาย แต่ผู้ประกอบการเอง หรือว่านักลงทุน หรือใครที่บริหารอยู่เนี่ย ก็น่าจะต้องรู้ไว้ เพราะมันเกี่ยวกับทั้งสิทธิ ความรับผิดชอบ แล้วก็ขั้นตอนต่างๆ ที่บางทีก็ซับซ้อนเหมือนกันค่ะ เราจะมาลองดูประเด็นหลักๆ กันนะคะ แล้วก็จุดที่อาจจะต้องระวังเป็นพิเศษค่ะ
ครับผม งั้นเราเริ่มกันที่จุดสุดท้ายก่อนเลยไหมครับ การเลิกบริษัทเนี่ยในทางกฎหมายมีแบบไหนบ้างครับ
ได้ค่ะ หลักๆ เลยนะคะมี 2 ทางค่ะ ทางแรกคือเลิกโดยผลของกฎหมายเลย อย่างเช่น มีมติพิเศษของผู้ถือหุ้นนะคะ เขาลงมติกันว่าให้เลิก หรือกรณีที่บริษัทล้มละลาย แต่ตรงล้มละลายนี้ต้องย้ำนิดนึงนะคะว่าต้องมีคำพิพากษาให้ล้มละลายจริง ๆ ไม่ใช่แค่ศาลสั่งพิทักษ์ทรัพย์เฉยๆ พอมีเหตุพวกนี้ปุ๊บ ก็คือบริษัทถือว่าเลิกทันทีเลยค่ะ ไม่ก็ไม่ศาลอีก
อ๋อ ครับ คือเกิดเหตุปุ๊บก็เลิกเลย
ใช่ค่ะ
แล้วอีกทางล่ะครับ
อีกทางคือเลิกโดยคำสั่งศาลค่ะ อันนี้คือต้องไปร้องขอต่อศาลนะคะ ศาลอาจจะสั่งเลิกได้ถ้ามีเหตุตามกฎหมายอย่างที่เจอบ่อยๆ ก็คือ บริษัทจดทะเบียนแล้วแต่ไม่เริ่มทำธุรกิจใน 1 ปี หรือว่าหยุดทำธุรกิจไปเลยปีหนึ่งเต็มๆนะคะ ซึ่งเบื้องหลังพวกเนี้ยส่วนใหญ่ก็มาจากความขัดแย้งกันเองนี่แหละค่ะ ระหว่างกรรมการหรือผู้ถือหุ้น จนมันไปต่อไม่ได้ หรือบางทีก็คือทำธุรกิจไปก็มีแต่ขาดทุนตลอดเวลา หรือแม้แต่ผู้ถือหุ้นเหลือน้อยกว่า 3 คน อันนี้ก็เป็นเหตุให้ศาลสั่งเลิกได้ค่ะ
อือหือแต่ว่าถึงจะมีเหตุตามกฎหมายพวกนี้ศาลก็อาจจะไม่ได้สั่งเลิกเสมอไปอย่างนั้นหรือเปล่าครับ
ถูกต้องค่ะ อันนี้สำคัญเลยคือศาลท่านจะใช้ดุลพินิจ ถ้าศาลมองว่าปัญหามันอาจจะชั่วคราว หรือว่าบริษัทยังพอไปต่อได้ ยังมีศักยภาพอยู่ศาลก็อาจจะไม่สั่งเลิกก็ได้ค่ะ ต้องดูเป็นกรณีกรณีไปว่าการเลิกเนี่ยเป็นทางออกที่ดีที่สุดหรือยัง
ครับผม นอกจากเลิกกิจการแล้วการเปลี่ยนแปลงรูปแบบบริษัทก็น่าสนใจนะครับ มีทางเลือกอะไรบ้าง อย่างการควบรวมนี่เป็นยังไงครับ
ค่ะ การควบบริษัทถ้าตามตัวบทกฎหมายเป๊ะๆเลยนะคะ คือมาตรา 1238 มันคือการเอา 2 บริษัท A กับ B มารวมกัน แล้วเกิดเป็นบริษัทใหม่เลยคือ C บริษัท A กับ B เดิมก็จะหายไปเลยนะคะ บริษัท C ที่เกิดใหม่ก็จะรับไปทั้งสิทธิ์ทั้งหน้าที่ทั้งทรัพย์สินหนี้สินทั้งหมด การควบแบบนี้ต้องใช้มติพิเศษจากที่ประชุมผู้ถือหุ้น แล้วก็มีขั้นตอนให้เจ้าหนี้คัดค้านด้วย แต่ว่าในทางปฏิบัตินะคะ เอาจริง ๆ วิธีนี้ไม่ค่อยฮิตเท่าไหร่
อ้าวเหรอครับ ทำไมล่ะครับ
คือมันอาจจะมีความยุ่งยากเรื่องค่าธรรมเนียมโอนทรัพย์สิน หรือว่าเรื่องใบอนุญาตต่างๆ ที่ต้องไปขอใหม่หมดในนามบริษัทใหม่นะคะ ที่เราเห็นกันบ่อยกว่าในทางธุรกิจจริง ๆ มักจะเป็นรูปแบบการซื้อกิจการ acquisition หรือว่าเข้าไปซื้อหุ้นข้างมากมากกว่า ซึ่งแบบนั้นบริษัทเดิมมันยังอยู่นะคะ ไม่ได้เกิดบริษัทใหม่ตามกฎหมายแบบการควบค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ แล้วถ้าเป็นการแปรสภาพล่ะครับ อันนี้ต่างกับการควบรวมยังไงบ้างครับ
การแปรสภาพที่น่าสนใจนะคะ คือการเปลี่ยนจากห้างหุ้นส่วน ไม่ว่าจะเป็นห้างหุ้นส่วนสามัญจดทะเบียน หรือห้างหุ้นส่วนจำกัด เปลี่ยนมาเป็นบริษัทจำกัด อันนี้อยู่ในมาตรา 12461 ค่ะ จุดสำคัญที่ต่างจากการควบเลยคือ การแปรสภาพแบบนี้ต้องได้รับความยินยอมแบบเอกฉันท์คือหุ้นส่วนทุกคน ทุกคนเลยนะคะ ต้องโอเค ต้องเห็นชอบด้วย ไม่ใช่แค่เสียงส่วนใหญ่แบบมติพิเศษ
โห ต้องเอกฉันท์เลย
ใช่ค่ะ แล้วพอแปรสภาพเสร็จ บริษัทใหม่ที่เกิดขึ้นก็ต้องรับผิดชอบหนี้สินเดิมของห้างไปทั้งหมดเลย นอกจากนี้ก็ยังมีการแปรสภาพอีกขั้น คือจากบริษัทจำกัด เปลี่ยนเป็นบริษัทมหาชนจำกัด อันนี้ก็เพื่อจะไประดมทุนในตลาดหลักทรัพย์ต่อไปค่ะ
โอเคครับ กลับมาที่เรื่องเลิกบริษัทนิดนึงครับ พอมีมติให้เลิกหรือศาลสั่งเลิกแล้วเนี่ย กระบวนการมันจบเลยไหมครับ หรือว่ามีอะไรต่ออีก
ยังค่ะ ยังไม่จบ อันนั้นเหมือนเป็นแค่สัญญาณเริ่มต้นค่ะ พอบริษัทเลิกแล้วจะต้องเข้าสู่กระบวนการที่เรียกว่าการชำระบัญชี อันนี้ตามมาตรา 1247 เป็นต้นไปเลยค่ะ ซึ่งสำคัญมากนะคะ ในช่วงนี้เนี่ยบริษัทจะยังไม่หายไปไหนนะคะ ยังมีสภาพบุคคลอยู่ แต่สถานะคืออยู่เพื่อจัดการสะสางกิจการให้เรียบร้อยเท่านั้น ตามมาตรา 1249 แล้วใครจะมาทำหน้าที่นี้ล่ะ ก็โดยปกติกรรมการชุดเดิมนั่นแหละค่ะ มักจะกลายเป็นผู้ชำระบัญชีต่อเลย
อ๋อครับ แล้วหน้าที่หลักๆของผู้ชำระบัญชีคืออะไรบ้างครับ แล้วมีอะไรที่แบบว่าต้องระวังมากๆเลยไหมครับ
หน้าที่หลักๆ ก็คือรวบรวมทรัพย์สินของบริษัทชำระหนี้สินต่างๆ ที่บริษัทมีอยู่ให้หมด แล้วถ้าเกิดว่ามีทรัพย์สินเหลือหลังจากใช้หนี้หมดแล้วนะคะ ก็ค่อยแบ่งคืนให้กับผู้ถือหุ้นตามสัดส่วนหุ้นที่เขาถืออยู่ แต่จุดที่อันตรายที่สุดเลยนะคะ เป็นเหมือนกับดักเลยคือมาตรา 1269 กฎหมายเขียนชัดมากว่าห้ามเด็ดขาดเลยนะคะ ที่จะแบ่งเงินหรือทรัพย์สินคืนให้ผู้ถือหุ้น จนกว่าจะได้ชำระหนี้ของบริษัทจนครบถ้วนหมดแล้ว หรืออย่างน้อยได้กันเงินไว้พอจ่ายหนี้แน่ ๆ แล้ว โดยเฉพาะหนี้ภาษีกับกรมสรรพากรเนี่ยตัวดีเลยค่ะ
โห มีปัญหาบ่อยเหรอครับตรงนี้
บ่อยมากค่ะ มีคดีเยอะมากที่ผู้ชำระบัญชีโดนฟ้องให้ต้องรับผิดชอบเป็นการส่วนตัวเลยนะคะ เพราะว่าอาจจะรีบจ่ายเงินคืนผู้ถือหุ้นไปก่อน โดยที่ยังเคลียร์หนี้ไม่หมด โดยเฉพาะหนี้ภาษีนี่แหละค่ะ ความรับผิดชอบของผู้ชำระบัญชีนี่คล้ายๆ กรรมการเลยค่ะ ต้องระวังมากๆ
น่ากลัวเหมือนกันนะครับเนี่ย และกระบวนการชำระบัญชีทั้งหมดนี้มันจะไปสิ้นสุดลงจริง ๆ เมื่อไหร่ครับ
ก็เมื่อผู้ชำระบัญชีเขาจัดการทุกอย่างเสร็จแล้วค่ะทั้งเก็บเงิน ใช้หนี้แบ่งคืน ถ้ามี เขาจะต้องทำรายงานสรุปผลการชำระบัญชี แล้วก็เสนอรายงานเนี้ยให้ที่ประชุมใหญ่ผู้ถือหุ้นพิจารณาอนุมัติ พอที่ประชุมอนุมัติแล้วนะคะ ก็นำรายงานที่อนุมัติเนี่ยไปจดทะเบียนกับนายทะเบียนที่กรมพัฒนาธุรกิจการค้า พอจดทะเบียนเสร็จเรียบร้อย อันเนี้ยแหละค่ะ ถึงจะถือว่าการชำระบัญชีสิ้นสุดลงจริง ๆ บริษัทก็เป็นอันสิ้นสภาพไป
แล้วจบเลยไหมครับทีนี้
เกือบจบค่ะ คือถึงแม้จะจดทะเบียนเสร็จสิ้นการชำระบัญชีไปแล้วนะคะ กฎหมายก็ยังให้เวลาเจ้าหนี้ที่อาจจะตกหล่นหรือเพิ่งปรากฏตัวทีหลังเนี่ย สามารถฟ้องร้องเรียกหนี้ที่ยังค้างอยู่ได้อีกภายใน 2 ปีค่ะ นับจากวันที่จดทะเบียนเสร็จสิ้นการชำระบัญชี ซึ่งอาจจะฟ้องจากผู้ถือหุ้นเท่าที่ได้รับส่วนแบ่งไป หรือฟ้องผู้ชำระบัญชีถ้ามีความบกพร่องนะคะ
โอ้โห ฟังดูแล้วตั้งแต่เริ่มคิดจะเลิกหรือควบรวมหรือแปรสภาพจนถึงขั้นตอนสุดท้ายคือชำระบัญชีเนี่ย มันมีรายละเอียดมีขั้นตอนแล้วก็มีความเสี่ยงที่ต้องจัดการอย่าง รอบคอบมากๆเลยนะครับ ไม่ใช่แค่เรื่องเอกสารตามกฎหมาย แต่เกี่ยวพันไปถึงความรับผิดส่วนตัวของผู้เกี่ยวข้องได้เลย
ใช่เลยค่ะ มันสะท้อนให้เห็นว่าจริง ๆ แล้วการบริหารจัดการภายในบริษัทที่ดี การวางแผนเรื่องต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการรับมือความขัดแย้ง หรือการจัดการเรื่องภาระผูกพัน โดยเฉพาะเรื่องภาษีให้เรียบร้อยตั้งแต่ต้นเนี่ย มันสำคัญมากๆ เลยนะคะ เพราะทุกอย่างมันส่งผลต่อเนื่องมาจนถึงตอนจบของบริษัทได้เสมอ อันนี้ก็อาจจะเป็นคำถามทิ้งท้ายให้เราได้คิดกันต่อได้นะคะว่า แล้วองค์กรต่างๆ เนี่ยควรจะวางแผนหรือมีกลไกภายในยังไง เพื่อให้การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ๆ แบบนี้ ไม่ว่าจะเป็นด้วยความสมัครใจ หรือว่าจำเป็นต้องทำเนี่ยมันเป็นไปอย่างราบรื่นที่สุด แล้วก็ลดความเสี่ยงต่างๆ ให้เหลือน้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะคะ
หากคุณชอบความรู้ดีๆ แบบนี้ โปรดกดไลค์ กดหัวใจ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ